สวัสดีทุกคนครับมีเข้าสู่บ่นเก่ง ผมเก่งมานั่งบ่นนะครับนะเริ่มคิด catchphrase ให้แบบ ช่วง คลิปสำหรับการนั่งบ่นโดยเฉพาะได้นะ ก่อนที่จะเข้าไปการบ่นประเด็นในวันนี้นะครับ ที่เอามาบ่นชีวิตตัวเองนิดนึงนะครับ ได้ฮาร์ดดิสก์ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเริ่มอัดคลิปเกมแล้วจะได้หยุดบ่นสักทีนึงนะฮะ มานั่งบ่นเพราะว่าไม่มีเกมเล่นไงคือเล่นก็ไม่ได้นั่นแหละ เล่นแล้วมันอัดไม่ได้มันก็หงุดหงิดได้แต่เล่นเฉยๆอ่ะ ก็มันไม่มีผลงานโอเคตอนนี้ฮาร์ดดิสก์มาแล้วนะครับใช้ได้อะไรทุกอย่างเรียบร้อยก็เดี๋ยว ก็ใกล้ลงคลิปแล้วแหละจะได้หยุดบ่นสักทีเนาะ แต่พอดูไปคลิปบ่น อาจจะคิดเยอะหน่อยแต่ ประหยัดพลังงานกว่านิดนึงเหรอวะ ไม่รู้ว่าคลิปสั้นๆคนดูเยอะเหมือนกันนะ ที่ไม่ใช่ short นะคือแบบคลิป10 นาทีอ่ะคนดูเยอะ โอเคนะครับก็ บ่นปลายชีวิตผ่านไปนะครับก็คงจะมีแบบเป็นหัวอย่างนี้เรื่อยๆมั้ง ไม่รู้นะฮะบางครั้งก็ไม่มีอาจจะบ่นเหมือนกัน แต่วันนี้เนี่ยที่จะมาบ่นนะครับสำหรับเรื่องวันนี้เนี่ย จะย้อนกลับไปในเชิงลักษณะเหมือนครั้งแรกที่เรานั่งบ่นก็คือไม่ได้ว่าอะไรหรอก มานั่งคุยกันมากกว่าวันนี้ขอเป็นในเรื่องของอนิเมะนะครับแล้วก็เจาะจงไปที่เป็นอนิเมะกีฬา คือช่วงนี้นะตัวผมเนี่ยติดตามตัวอนิเมะกีฬาเรื่องOblivion Battery ถ้าใครไม่รู้ใครรู้จักไหมถ้าไม่รู้จักนะครับไปดูในช่อง Ani1 Thailand นะครับมีภาคไทยอยู่ตอนนี้Oblivion Battery จะเป็น เนื้อเรื่องเกี่ยวกับคู่หู นักเบสบอลที่เป็น pitcher กับ catcher ก็คือคนปากับคนที่คอยรับอยู่ตรง เขาเรียกอะไรผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่เคยศึกษา เบสบอลได้จริงจังเลยสักทีหนึ่งไม่ว่าจะผ่านเกมผ่านการ์ตูนมาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนเดิมอ่ะ นั่นแหละแต่ว่ามีคนนึงที่เป็น catcher ความจำเสื่อม แล้วก็ไปเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดคือจะเดินเรื่องด้วยตัวละคร อีกตัวหนึ่งแล้วก็คือจริงๆอะโฟกัสมันก็จะอยู่กับ สองคนนี้อาจจะหลักหน่อยแต่พอดูไป เขาค่อนข้างเฉลี่ยนะแบบเหมือนพยายามเล่าตัวละครทุกตัว ซึ่งพออย่างนี้เนี่ยผมนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งจากสตูดิโอเดียวกันคืออันเนี้ยมันจะเป็นมังงะมาก่อนนะ Oblivion Battery อ่ะ เป็นมังงะมาก่อน แล้วก็ทำแอนิเมชันโดย MAPPA แต่ MAPPA ก็เคยมี original อนิเมะ เหมือนกันจาก บทจากเขาเขียนไว้ว่าบทจากคนเขียนเรื่อง Tiger and Bunny ชื่อเรื่อง Remain อันนั้นก็ MAPPA แต่ว่านานนานและระยะหนึ่งแล้วนะครับอันนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกันเป็นชมรมโปโลน้ำ ก็ดำเนินเรื่องหลักด้วยตัวละครที่ เคยแบบว่ารุ่งเรืองมากแข่งแล้วแบบเป็นแชมป์ระดับจังหวัดหรืออะไรประมาณนั้นน่ะแต่ว่าประสบอุบัติเหตุ ทำให้ความจำเสื่อม แล้วก็จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยทำอะไรมาแต่แค่รู้ว่าตัวเองเคยเล่นโปโลน้ำ แล้วก็ ไปบังเอิญเจอว่ามีชมรม แบบไหนนะ จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แต่มันจะคล้ายๆกันคือแบบแต่ในเรื่องของการเล่าปมตัวละครนะอาจจะไม่เยอะ เพราะว่าอันไอของ Oblivion Battery อ่ะคือแต่ละคนอ่ะ มีความหลังกับคู่ แบตเตอรี่สองคนนั้นอ่ะมีความหลังก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็น คนตีแล้วไอคนที่เป็น pitcher คนปามันเก่งมากก็เลยแบบ แค้นใจ แล้วก็แบบทุกคนน่ะจริงๆตัดสินใจที่จะไม่เล่นเบสบอลอีกแล้วแต่ว่ากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า catcher มันโง่นะ <laughs> มันดูงี่เง่านะก็เลยเขาก็ก็ได้มาเล่นอีกทีก็ได้เหมือนแบบย้อนความทรงจำเก่าๆอะไรประมาณนั้นละมั้ง ก็ใครอยากรู้รายละเอียดไปแนะนำให้ไปดูนะครับก็ คือเรื่องงานพากย์ผมว่าโอเคแหละ ผมไม่ติดกับใครอยู่แล้วแบบพากย์อะไรยังไงอะ การใช้ภาษาก็ไม่ได้อะไรแบบโอ้มันจะถึงขั้นแบบฟังแล้วรู้สึกแบบอยากจะ เอา ไม้ปั่นหูทะลุทิ่มทะลุรูหูตัวเองแบบอยากจะแบบตัดโสตประสาทกันได้ยินไม่เคยมีเจ้าไหนทำได้ขนาดนั้น จะมีปัญหากับภาคไทยทำไมวะ อันนี้จุดประเด็นใหม่แล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวค่อยไปพูดกันทีหลัง ไอ้เรื่องภาคไทยซับไทยเนี่ย แต่เอาว่าอันนี้ก่อนเมื่อกี้ถึงไหนนะ นี่ไปเรื่อยนะ เนื้อเรื่องมันโอเคภาคไทยโอเคใครอยากลองหาดูก็ช่องอนิวันนะครับอนิวันไทยแลนด์ ไป search เอาหรือไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ใน description ด้วยแล้วกันทั้ง Oblivion Battery แล้วก็ Remain ผมจำไม่มั่นแล้วว่าเป็นของ Muse หรือ Aniwan แต่ซับนะน่าจะ Muse เดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับไปดูเอาข้างล่างถ้ามีอันไหนก็อันนั้นแหละนะครับ อันนี้เรื่องที่จะบ่นจริงๆนอกจากเรื่องของแบบว่าอะไรพวกนี้คือเมื่อก่อนจริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าด้วยอายุไหมหรือว่า วุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆอ่ะก็เคยผ่านอนิเมะกีฬามาก็ น่าจะ พอสมควรนะ ถ้าย้อนกลับไปเก่าสุดตอนที่เด็กที่สุดเท่าที่จำได้ที่เป็นอนิเมะกีฬาอาจจะเป็นแบบ ก้าวแรกสู่สังเวียนอะไรอย่างนั้นอ่ะคือเป็นน้ำเป็นมวยใช่ไหมเป็นกีฬาเดี่ยวแล้วก็อีกเรื่องนึงก็จะเป็นเบสบอลเหมือนกันน่าจะชื่ออะไรนะ Diamond No Ace ป่ะ ไม่ก็เมเจอร์เหมือนจำไม่มั่นน่ะคือเหมือน2เรื่องเนี้ย Two Spark ฉาย2เรื่องเนี้ยคู่ๆกันอยู่ก็เลยจะงงๆเพราะมันก็เบสบอลเหมือนกันก็เลยแยกไม่ออกด้วยน่าจะด้วยอายุตอนนั้นด้วยแหละว่า อาจจะแยกไม่สามารถแยกแยะ2เรื่องนี้ออกจากกันได้อะไรเงี้ย แต่ว่าพูดไปไอ้ก้าวแรกสู่สังเวียนกับโจสิงห์สังเวียนน่ะก็เหมือนกันกูก็งงแล้วก็จำสับสนจำสลับกันว่าเอ๊ะวันนี้เรื่องไหนวะ มันเป็นมวยเหมือนกันแล้วภาพมันแบบอายุของงานภาพมันใกล้ๆกันอะ แล้วก็ขยับโตมาหน่อยก็ดูฟรีอันนี้ว่ายน้ำก็ดีฮะ ถ้าคุณต้อง เข้าใจคำว่ามิตรภาพลูกผู้ชายนะครับว่า กีฬาครับเป็นยาพิเศษนะฮะ ทำให้ กระชับความสัมพันธ์ของ เหล่าชายชาตรีเข้ามาด้วยกันมันก็ต้อง มีความ เห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนร่วมทีมนะครับคนที่ทุกข์ยากมาด้วยกันในชมรมอะไรอย่างนั้นนะครับมันก็ต้อง มีบ้างนะครับแต่เป็นได้แค่เพื่อนนั่นแหละครับงั้นขยับมาอีกหน่อยก็อันนี้พอเริ่มโตแล้ว Yuri on Ice อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันไม่ใช่ลูกมิตรภาพลูกผู้ชายกีฬาสเก็ตลีลามันไม่ใช่กีฬาทีมนะฮะแต่ว่ามันมี moment อย่างนั้น แต่มันเป็น moment ระหว่างนักกีฬากับโค้ชใช่ไหมแต่นิดเดียวนิดเดียวถ้าไปดูเรื่องประเด็นไอ้นี่ดีกว่าหรือว่าความสวยงามในการเล่นสเก็ต อันนั้นมากกว่าแล้วก็ถ้าขยับมาก็จะเป็น Remain กับ Oblivion Battery แล้วล่ะ ก็คือเรารู้สึกว่าการเล่าเรื่อง ผมขอไปโฟกัสตรงเฉพาะสองเรื่องท้ายนะครับสองเรื่องล่าสุดที่ดู คือพล็อตคล้ายๆกันอันนึงเป็นมาจากมังงะอีกอันนึงมาเป็น original คือ original คือหมายถึงว่าเป็นอนิเมะนี่แหละที่เขาคิด เรื่องคิดอะไรอะมาเป็นอนิเมะเลยไม่ได้ดัดแปลงมาจากมังงะ แต่ว่ามีจุดร่วมเดียวกันคือ ตัวเอก หรือคนในกลุ่มตัวเอกอะ ความจำเสื่อมแต่ Oblivion Battery ผมยังดูไม่จบ ไม่ต้อง spoil ไม่ต้องบอกขอบคุณนะครับมันกำลังค่อยๆ เขากำลังค่อยๆปล่อยมาอยู่เขาปล่อยวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้คงได้ดูครบทุกตอนแล้วมั้ง ถ้าใครจะไปหาดูนะ ผมว่า พอการเล่าเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ ผมพูดอย่างนี้เหมือนไม่ดีใช่ไหมจริงๆดีฮะผมชอบคือด้วยตัว Oblivion Battery อ่ะได้ดูไป ตอนนี้จะตอนที่10แล้วมั้งคือ ไม่รู้ เรื่องกติกา อะไรเลยฉันแค่รู้ว่าเขาตีกันแล้วเขาก็วิ่งอะไรแค่นั้นคือฉันไม่รู้ เบส1เบส2เบส3เบส4ตรงไหนอะไรไม่รู้ตำแหน่งอะไรในเบสบอลไม่รู้จักเลยตั้งแต่ที่ได้ดู Diamond No Ace ตั้งแต่ Major มาถึง Oblivion Battery ยังไม่รู้จัก อะไรเกี่ยวกับเบสบอลเลยขนาดในเกมยากุซ่ามีมินิเกมเบสบอลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงยังไงวะเขาเล่นกันยังไงวะ แค่รู้ว่ามีโอกาสตี3ทีถ้า strike 3ครั้งก็ออกอะไรแค่นั้นน่ะคือแบบรู้แบบผิวมากอะแต่การเก็บคะแนนนับคะแนนมันเก็บคะแนนยังไงวะ อันนั้นไม่รู้เลย เดี๋ยวเรื่องที่ไปเพิ่มเติมนะครับ เราเห็นเบสบอลมานานแล้วแต่ยังจับใจความหรือว่ากติกาอะไรไม่ค่อยได้เลยเงี้ย คือ อีกอันนึง คือ เรา งานภาพโอ้ยงานภาพไม่ต้องพูดถึงแมปป้าเนาะ กู <laughs> สงสารสตูดิโอนี้เนาะ คือปีนึงอ่ะ เขาทำอนิเมะก็ประมาณสัก 4-5 เรื่องนะที่จะไปดูแบบ ในหน้าเว็บไซต์ของเขาอ่ะเขาก็มีสัก 4-5 เรื่องต่อปีแล้วก็มีที่รับทำเป็นพวก in-game CG หรือว่าแบบเป็นวิดีโอ ที่เป็นแอนิเมชันสำหรับงานอะไรเงี้ยงานอีเวนต์ก็มีนะ คือ สตูดิโอเขามีกี่คนวะเนี่ยคือแบบ ทำงานเยอะเหมือนกันนะปีหนึ่งอ่ะคือ ถ้าไม่ได้ถ้าทำงานแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์จริงๆอ่ะ ก็แทบไม่ได้มีเวลาพักกันเลยนะ ถือว่า ทรหดมากนะครับอดทนกันเหลือเกิน สวัสดีฮะอันนี้มาอัด เพิ่มทีหลังนะ คือตอนนั่งตัดแล้วเอ๊ะตัวเองเราพูดไม่หมดนี่หว่า โดยรวมนะครับที่อยากจะบอกคืออนิเมะกีฬาโอเคอนิเมะหลายๆเรื่องใช่ไหมมังงะหลายๆเรื่องจะมีสูตรสำเร็จแบบตัวเอกจะต้องโคตรจะเก่งหรืออะไรเงี้ย แต่ สองเรื่องล่าสุดที่ดูอ่ะอย่างรีเมนเนี่ยอันนี้เป็นพูดได้เลยว่าต่อให้ไม่ชนะก็ไม่โกรธ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอิ่มคุ้ม นะครับกับเส้นทางการเดินทางมาจนกระทั่ง จนถึงการแข่งครั้งแรกอ่ะคือแบบ ไม่ได้สนใจผลแพ้ชนะมันคือว่าเหมือนอะไรที่มันดู complete Oblivion Battery ยังดูไม่จบแต่อาจจะคล้ายๆกันคือตอนนี้ในความรู้สึกของตัวเองนะ ต่อให้ทีมนี้แพ้ฉันก็ไม่เสียใจอะไร เราได้เห็นเส้นทางการเดินทางของพวกเขามาอยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่า นั่นคือสิ่งที่ เราควรจะเก็บเกี่ยวมากกว่าแค่เชียร์ให้ตัวละคร ทีมตัวเอกชนะมากกว่า ก็ สรุปสำหรับการบ่นนะครับได้อะไรจากครั้งนี้บ้างนะครับ ให้คุณไปลองดู Oblivion Battery ครับผมว่าเนื้อเรื่องน่าจะโอเคแล้วก็ มันจะหนักๆเบาๆสลับกันไปนะ ในเรื่องของอารมณ์เนื้อหา มันจะขึ้นขึ้นลงๆนิดนึง ก็ให้เตรียมใจนิดนึงนะครับคือโอเคอย่างน้อยเล่นเบสบอลก็ไม่มีใครตายนะฮะ นะใช่ไหมอนิเมะกีฬาที่ไหนมีคนตาย ก็นั่นแหละครับคือเรื่องบ่นของเราในวันนี้นะครับครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรมาบ่นอีกก็ กด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับแล้วก็ติดตามโซเชียลด้วย นะครับทั้ง Facebook แล้วก็ Twitter เวลามีคลิปใหม่ก็จะไปลงตรงนั้นนะครับจนกว่าจะมีอะไรให้บ่นอีกไว้เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ